สวัสดีครับ ผมนาย punyawee สุขรองแพ่งรหัสนักศึกษา ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานชิ้นวางเท้านะครับ ต่อจากที่ได้ทำไว้แล้วครับ ก่อนอื่น Open ครับ เปิดงานชิ้นวางเท้าขึ้นมานะครับ จาก Chapter สอง ครับ นี่คือชิ้นงานที่เราได้ทำไว้แล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการใช้คำสั่ง linear pattern นะครับ ก่อนอื่นเราเลือก sketch plane ข้างบนนี้ครับ ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ วาด สี่เหลี่ยมบริเวณมุมขวาของชิ้นงานครับ กำหนดขนาดนะครับ ใช้ Smart Dimension กำหนดดังนี้ครับ ตรงนี้สองนะครับ ตรงนี้หนึ่ง ด้านนี้สิบครับ ด้านนี้หก ต่อไปใช้คำสั่ง feature ครับ extrude cut ตัดลึกลงไป ลึกหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ กดตกลงก็จะได้ร่องตรงนี้ของเราขึ้นมาครับ ใส่แกนอ้างอิง กับชิ้นงานนะครับ ใช้คำสั่ง axis ครับ ที่ จุดกึ่งกลางของขอบชิ้นงานทั้งสองด้านนะครับนี่ เราก็จะได้แกนอ้างอิงขึ้นมาครับ ชื่อว่า เอ ซิก หนึ่ง นะครับ ใช้คำสั่ง linear pattern ครับ นี่ครับ linear pattern จะ property ขึ้นปรากฏ property ขึ้นมาผม pattern แรกผมเลือก นี่นะครับ ที่ลึกลงไปนี่ อ่าอันแรกเป็นการกำหนดทิศทางนะครับ direction หนึ่งผมเลือก เอส หนึ่ง นี่ครับ space เลือก เจ็ดจุดสอง จำนวน สิบ ครับ อ่า direction สองครับ เลือกแกนที่เราได้สร้างไว้อันนี้ครับ ระยะห่าง สิบสองจุดห้า ครับ จำนวน แปด ครับ อ่า กดตกลงนะครับ อ่าจะเห็นว่าที่เรา pattern ขึ้นมามันจะไปอยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมองไหมให้เรา edit ครับ อ่าจะคลิกขวาจะมีคำสั่ง reverse direction ครับ reverse direction สองอ่า ตกลงครับ ก็จะได้เป็นลายขึ้นมานะครับ คำสั่งบอกให้เราลบแปดจุดตรงกลางนี้ออกไปครับ ลบออกนะครับ ลบนี้ด้วยครับ อ่า ลบออกไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ pattern ของตัวนี้ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำคือใช้คำสั่งสร้าง plane ครับ Reference Geometry Plane ครับ สร้าง plane ระหว่างพื้นผิวนี้กับ แกนที่เราสร้างขึ้นมาครับ กดตกลง อ่า แกนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ ทำการ Mirror นะครับ ใส่ภาพสเก็ตที่ผิวด้านข้างครับ คือผิวนี้ ใส่ภาพสเก็ตเข้าไป ใช้คำสั่ง Center Rectangle ครับ นะครับ แล้วเรา กำหนดขนาดครับ Smart Dimension นี้แปดสิบครับ ทางนี้สิบสอง ทำงานเลื่อนให้มาอยู่ตรงกลางที่สุดนะครับ ให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็เลือก extrude ครับ extrude ชิ้นนี้ออกมา สามมิลลิเมตรครับ กดตกลง ใช้คำสั่ง fillet ครับ ลบคมมุม หนึ่งมิลลิเมตรครับ นี่ครับ ลบคมมุมหนึ่งมิลลิเมตร เสร็จแล้วใช้คำสั่ง mirror pattern ครับ นี่นะครับ mirror pattern เลือก plane ที่เราจะ mirror นะครับ เลือกชิ้นส่วนที่เราต้องการ mirror body นะครับ เลือกชิ้นส่วนนี้ครับ อ่าสักครู่ครับ เราเลือกชิ้นส่วนนี้ นะครับ ใช้คำสั่ง mirror เลือก plane ที่ต้องการ mirror ครับ ก็คือ plane หนึ่งที่เราสร้างไว้นะครับ อ่า ก็จะได้อีกข้างหนึ่งก็จะมีตัวอย่างออกมากดตกลงครับ ใช้คำสั่ง fillet ลบคุมลบมุม สองมิลลิเมตร ให้กับทุกส่วนของชิ้นงานครับ ตกลงครับ มีปัญหาครับ เราเลือกตัวนี้ออกครับ อ่ากดตกลงชิ้นงานของเราก็จะ ทำการลบคมนะครับ ลบคมในด้านที่เหลือ อ่า ชิ้นงานของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่สีตามที่ต้องการ เลือกอ่าชิ้นวางเท้านะครับ ปรับเปลี่ยนสีครับ ให้เป็นสีดำนะครับ อ่า ครับผมจบชิ้นงานชิ้นวางเท้านะครับผม ขอบคุณครับ